โอ้โห
สวัสดีครับ อะไรนะครับ ไป นี่ชุดลูกค้าครับ บาลองครับบาลองฝาก นี่เป็นชุดไปทำใส่ทำงานครับผม อะไรนะครับ อ๋อ แย่ละถ้าหล่อ
ได้ไหมคะ
โอ้ แม่
ใช่น้องไปนั่งโต๊ะตรงนั้นป่ะ หนูได้ไปแล้วป่ะตอนงานเปิดกล้อง ไม่ใช่เหรอคนละคนเหรอ
เอาเป็นโทรศัพท์แล้วเหรอ
เขาเยอะจัง
เปลี่ยนแล้วดิ
ครับผม
โทรศัพท์ใหม่จริงค่ะ ถ่ายพี่โอคนแรก เออทำ
ได้เหรอ
ทำได้
น่ารักมากเลย
นี่
โอ้ป้ายใจ
น่ากลัวกว่า
มันมีคนมาชิด
เป็นคนที่อื่นไม่อยู่ที่อะไร เรียก น้องแพรวขา
โอมก็ ครั้งแรกเหมือนกัน
เป็นดารานะ
เดี๋ยวจะเอาอากาศดีๆมาฝาก
ไปว่ายน้ำออกกำลังนะหุ่นดีนะ
ผู้ดูแลผู้แฟน เป่าเขาตื้นนะ เป็นสไตลิสต์เขาแต่งให้แบบนี้นะ
สไตลิสต์ชื่อนิว
ที่นู่นนะครับเขาบอกไม่หนาวมากครับผมชอบเย็นๆอยู่ ได้น่าจะได้อยู่
อย่ามาตกนะอย่ามาทำดิทำดิทำหัวใจทำดิ
หรอชอบเย็น ไปทำงาน
แป๊บเก็บอาการนิดนึงค่ะแป๊บอาการนิดนึงค่ะ
คนมาส่งเยอะเลย
ไม่อยู่ที่วันจะเอาเข้ามายังไงดี
จริงครับคิดถึงผมด้วยนะอย่าลืมหน้ากันนะฮะ
โอ้ยไม่ลืม
เดี๋ยวถ่ายวิวทิวทัศน์มาให้ดูครับ
ให้ใครดูอ่ะ
ให้พี่ดู ของฝากฮะเดี๋ยวพยายามจะซื้อมาแล้วเดี๋ยวเรามาแบ่งกันนะ
พี่นิวต้องนัดวันมารับแล้วนะพี่โอมจะซื้อของฝากมาให้
ครับ เป็นไงครับแม่
เราได้10 โลนะ
โอ้โห ได้เลยครับขอบคุณครับแค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วนะที่มีคนมาส่งเยอะๆอย่างเงี้ยผม ไม่ค่อยได้มีโมเมนต์นี้เพราะไม่ค่อยได้เดินทาง ดีนะดีครับ
เดี๋ยวจะมารับด้วยพี่โอมให้พี่นิวแจ้งว่า
ขอบคุณครับ อันนี้ อะไรนะครับผม กลับวันที่4ครับผมที่4ที่5เนี่ยครับผม ได้ครับหน้า4ได้ถึงวันที่5ถ้าจะไม่ผิดนะครับ
ยื่นใบลาเลยได้ไหมไม่อยู่
แต่โทรศัพท์ครับ มี power bank อยู่นะ
power bank ด้วย
<laughs> เอาไว้ชาร์จกล้อง ชาร์จกล้อง เตรียมมาแล้ว ครับ ใส่แว่นตาดำด้วย ใส่แบบนี้
เขาพูดอ่ะ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย วันนี้เหรอครับ วันนี้ไม่ได้เล่นเลย
นี่ไงทยอย
คืออะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
เขินเหมือนกันนะจริง
โทรหาใคร
โทรหาแฟนคลับ ครับผมต้องมาเจอกันบ่อยๆนะครับ อะไรนะครับ เป็นสันนะครับผมเป็นสันจีน
เราเป็นสันที่ไหนพี่โอม
ที่ไหนนะครับพี่ จำไม่ได้ครับ
spoil แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวดูตารางแล้วหนึ่งที
รอ ครับจังหวัดใช่ไหมน่าจะปริมณฑลนี่แหละครับผม นี่ก็มาสนุกด้วยกันครับ มีเพื่อนไปด้วย มีเพื่อนไปด้วย นี่ฮะ เพื่อนไปด้วย เดี๋ยวดึงมาเต้นด้วยซะกันฮะ สนุกไหมฮะ ฝากด้วยนะครับผม ผมว่ามันก็น่ารักดีนะน่ารักดี
อะไรน่ารัก
ทั้งเรื่องเลยมวลรวม เชิญครับ bye bye หัวใจโยนบิน
คนไหนอ่ะคนไหนที่ซื้อ เราจะต้องไปเช็คอินแล้วนะ ขอบคุณที่
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับผม
แม่
ที่มา ส่งกันนะครับผมขอบคุณจริงๆนะ ก็ ยังไง เอาพลังบวกมาฝากนะครับผม ได้เดี๋ยว ผมคิดมาได้กลับบ้านแล้ว พวงกุญแจ ครับผม โควิดนะเข้าใจครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยว
ใครหนีงานหนีเรียนมานะ
งานเต็มที่ ไปส่งไปนี้ เธอชอบดู
ป่ะ ไปเลยไป ไปเลย นะครับใครนำฮะพี่สเตลล่านำเลยฮะ
take care ทุกคนครับดูแลสุขภาพ
พี่สเตลล่าไปไหนแล้ว
พี่โอม พี่โอมพี่โอม
ครับผม
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บฮะจุ๊บฮะ
จุ๊บจุ๊บเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณ
ไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวคนนี้